เรื่องเส้นขนานและมุมภายใน แทนแทนแทนวันนี้พี่ลูกคิดมีตัวอย่างสิ่งของบางอย่างมาให้น้องๆช่วยกันสังเกตกันนะครับ ได้แก่ รางรถไฟ ราวบันได รั้ว และเส้นบรรทัดในสมุด น้องๆเห็นอะไรที่เหมือนกันไหมครับ นั่นคือเส้นตรงที่มีลักษณะขนานกันนั่นเอง ใช่แล้วครับ พี่ลูกคิดจะพาน้องๆไปรู้จักกับเส้นขนานให้มากขึ้น รวมถึงเรียนรู้เรื่องมุมภายในของเส้นขนานกันอีกด้วย ไปกันเลยครับ พี่ลูกคิดกำหนดให้มีเส้นตรงสองเส้นแบบนี้นะครับ เมื่อเราลากเส้นสีแดงไปเรื่อยๆ โดยที่เส้นสีแดงนั้นไม่ตัดกัน แสดงว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกัน และถ้ากำหนดให้มีเส้นตรงสองเส้นแบบนี้ เมื่อเราลองลากเส้นสีแดงไปเรื่อยๆ พบว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเส้นสีแดงนั้นตัดกัน แสดงว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ไม่ขนานกัน เส้นขนานมีบทนิยามดังนี้ เส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกัน ขนานกันก็ต่อเมื่อเส้นตรงทั้งสองเส้นนั้นไม่ตัดกัน สำหรับสัญลักษณ์ขนานกัน เราจะใช้เครื่องหมายที่มีสองขีดขนานกัน เช่น เส้นตรงบปขนานกับเส้นตรงมอ จากตัวอย่างจะเห็นว่าเส้นตรงเส้นแรกคือเส้นตรงบป และเส้นตรงเส้นที่สองคือเส้นตรงยม ที่อยู่บนระนาบเดียวกันขนานกัน และเส้นทั้งสองเส้นนั้นไม่ตัดกัน ดังนั้นเส้นตรงบป จึงขนานกับเส้นตรงยม มาดูกันอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ จะเห็นว่าเส้นแรกคือรังสีพฟ และเส้นที่สองคือส่วนของเส้นตรงรอย ที่อยู่บนระนาบเดียวกัน ขนานกัน และเส้นทั้งสองเส้นไม่ตัดกัน ดังนั้นรังสีพฟจึงขนานกับส่วนของเส้นตรงรอย ในการเขียนรูปเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงหรือรังสีที่ขนานกัน อาจใช้ลูกศรแสดงเส้นที่ขนานกัน ดังตัวอย่างนี้ครับ แสดงว่าส่วนของเส้นตรงกขขนานกับส่วนของเส้นตรงคง และส่วนของเส้นตรงขคขนานกับส่วนของเส้นตรงงจนั่นเอง กำหนดให้เส้นตรงกขและเส้นตรงคง อยู่ในระนาบเดียวกัน จและชเป็นจุดที่แตกต่างกันบนเส้นตรงกข ลากส่วนของเส้นตรงจฉ ตั้งฉากกับเส้นตรงคง และลากส่วนของเส้นตรงชซ ตั้งฉากกับเส้นตรงคง เรียกจฉ ว่าระยะห่างระหว่างเส้นตรงกข และเส้นตรงคง ที่วัดจากจุดจ และเรียกชซว่าระยะห่างระหว่างเส้นตรงกข และเส้นตรงขค ที่วัดจากจุดช จะเห็นว่าจฉ และชซหรือระยะห่างระหว่างเส้นขนานทั้งสองเส้นมีความยาวไม่เท่ากัน นั่นหมายความว่าเส้นตรงกข ไม่ขนานกับเส้นตรงคง ในกรณีที่เส้นตรงกข และเส้นตรงคงไม่ขนานกันจะเห็นได้ว่าจฉ ยาวไม่เท่ากับชซ นั่นคือระยะห่างระหว่างเส้นตรงกขและเส้นตรงคง ที่วัดจากจุดที่แตกต่างกันบนเส้นตรงกขจะไม่เท่ากัน แต่ถ้าเส้นตรงกข และเส้นตรงคงขนานกันจะเห็นว่าจฉ มีความยาวเท่ากับชซ นั่นคือระยะห่างระหว่างเส้นตรงกข และเส้นตรงคง ที่วัดจากจุดแตกต่างกันบนเส้นตรงกข จะเท่ากันเสมอ ในการตรวจสอบว่าเส้นตรงคู่ใดขนานกันหรือไม่นอกจากใช้บทนิยามของเส้นขนานโดยตรงและการพิจารณาระยะห่างระหว่างเส้นตรงสองเส้นแล้วยังมีวิธีการอื่นที่จะตรวจสอบโดยพิจารณาจากขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดดังต่อไปนี้ จากภาพจะเห็นว่าพื้นที่สีเขียวพื้นที่นี้จะเรียกว่าบริเวณภายในเส้นขนานและพื้นที่ส่วนสีเหลืองเรียกว่าบริเวณภายนอกเส้นขนาน มุม 1 มุม 2 มุม 7 และมุม 8 คือมุมภายนอก มุม 3 มุม 4 มุม 5 และมุม 6 คือมุมภายใน จากรูปเส้นตรงกข เรียกว่าเส้นตัดกข และเรียกมุมลและมุมส ว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดกข และเรียกมุมม และมุมวว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดกขเช่นกัน ในการเขียนรูปเส้นตัดกข อาจใช้ส่วนของเส้นตรงกข หรือรังสีกข แทนเส้นตรงกขก็ได้ จากตัวอย่างจะเห็นว่าเส้นตรงกข ขนานกับเส้นตรงคงเพราะขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้114บวกด้วย66เท่ากับ180องศา ลองไปดูตัวอย่างต่อไปครับ จากตัวอย่างนี้เราจะหาค่าของมุมอได้ดังนี้ เนื่องจากเส้นตรงกข ขนานกับเส้นตรงคง นำมุมอบวกด้วย124เท่ากับ180และมุมอเท่ากับ180ลบด้วย124จะได้มุมอเท่ากับ56องศานั่นเอง ตัวอย่างสุดท้ายถ้าเราต้องการหาค่าของยอ เนื่องจากเส้นตรงอจ ขนานกับเส้นตรงลผ ให้นำยอบวกด้วย10แล้วบวกด้วย63จะเท่ากับ180จะได้ยอบวกด้วย73เท่ากับ180จะได้180ลบด้วย73ดังนั้นยอจึงเท่ากับ107องศา สรุปได้ว่าเมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง เส้นตรงคู่นั้นจะขนานกันก็ต่อเมื่อขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันเท่ากับ180องศา เรามาทบทวนกันอีกทีนะครับ เส้นขนานก็คือเส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกันขนานกันก็ต่อเมื่อเส้นตรงทั้งสองเส้นนั้นไม่ตัดกันหรือมีระยะห่างระหว่างเส้นตรงสองเส้นนี้เท่ากันเสมอ ใช้เครื่องหมายที่มีสองขีดขนานกันแทนความหมายของเส้นขนานเช่นเส้นตรงกขขนานกับเส้นตรงคง ส่วนมุมภายในก็คือมุมที่อยู่ภายในเส้นขนานทั้งสองเส้น และมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันเท่ากับ180องศานั่นเอง จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเส้นขนานและมุมภายในสำหรับบทเรียนเรื่องต่อไปนั้นจะเป็นเรื่องอะไรน้องๆอย่าลืมมาติดตามกันนะครับและก่อนจากกันพี่ลูกคิดขอย้ำว่าวิชาคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดถ้าน้องๆมันทบทวนและฝึกฝนคำนวณอยู่บ่อยๆรับรองว่าต้องเก่งขึ้นอย่างแน่นอนเอาละครับพี่ลูกคิดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย